สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับครูบลูในวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์กับการทดลองแสนสนุกค่ะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับปรากฏการณ์การหมุนรอบตัวเองของโลกกันค่ะ และวันนี้เราจะมาเริ่มเรียนกันที่เรื่องของการเกิดทิศนะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆ คะ เคยสงสัยบ้างไหมคะ ว่าทำไมถึงกำหนดให้ทางฝั่งที่ดวงอาทิตย์ขึ้น คือทิศตะวันออก และกำหนดให้ทางฝั่งที่ดวงอาทิตย์ตก คือทิศตะวันตก การเกิดทิศเหล่านี้เกิดได้อย่างไร มีหลักเกณฑ์อะไรมาเป็นตัวกำหนด ถ้าอยากรู้ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันในบทเรียนค่ะ น้องๆ คะ เราแวะไปเยี่ยมเจมส์กันสักหน่อยดีกว่าค่ะ รู้สึกว่าวันนี้เขาจะชวนมะขามป้อมไปเก็บผักที่แปลงผักของคุณลุงด้วย ไปกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกับมะขามป้อมกำลังจะไปช่วยคุณลุงเก็บผักครับ เพื่อนๆไปเก็บผักด้วยกันสิครับ ว้าว วันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะมะขามป้อม ใช่ ลมพัดเย็นดีจัง นี่เจมส์แล้วนายรู้หรือเปล่าว่า ลมพัดมาจากทิศไหน รู้สิ นั่นไง นายดูศรลมสิ เห็นไหม หัวศรชี้ไปทางทิศตะวันออก นายรู้ได้ยังไงว่าทางทิศนั้นเป็นทิศตะวันออกอะ เพราะเราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นจากทางนั้นน่ะ คุณลุงเคยสอนว่า ทิศทางที่ดวงอาทิตย์ขึ้น คือทิศตะวันออก ส่วนทิศทางที่ดวงอาทิตย์ตก คือทิศตะวันตกน่ะ เอ ถ้าอย่างนั้น แสดงว่าการกำหนดทิศก็ขึ้นอยู่กับดวงอาทิตย์อย่างนั้นเหรอ นั่นสิ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ้าวเด็กๆ ไหนว่ามาช่วยลุงเก็บผัก ทำไมมายืนทำหน้างงกันอยู่ตรงนั้นล่ะ เรากำลังสงสัยครับว่าทำไมทิศทางที่ดวงอาทิตย์ขึ้น ถึงกำหนดเป็นทิศตะวันออก และทิศทางด้านที่ดวงอาทิตย์ตก ถึงกำหนดเป็นทิศตะวันตกล่ะครับ เพราะว่าดวงอาทิตย์คือตัวกำหนดทิศล่ะครับ ไม่ใช่หรอก แต่การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ เป็นเพียงการสังเกตทิศที่ง่ายที่สุดนะ ถ้าเราสังเกตดวงอาทิตย์ในตอนเช้า เราจะเห็นดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้าด้านหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือทิศตะวันออก ต่อมาเราจะเห็นดวงอาทิตย์อยู่ตรงศีรษะของเราพอดี ในเวลาเที่ยง นั่นถือเป็นจุดสูงสุด และเราจะเห็นดวงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง ซึ่งก็คือทิศตะวันตกนั่นเอง ลุงครับ ถ้าเช่นนั้น แสดงว่าดวงอาทิตย์มีการเคลื่อนที่ขึ้นและตกอยู่ตลอดใช่ไหมครับ ดวงอาทิตย์ไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นและตก หรือเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกหรอก ความจริงแล้วเป็นเพราะโลกหมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบดวงอาทิตย์น่ะ ทำให้เราเห็นเหมือนกับว่าดวงอาทิตย์มีการเคลื่อนที่ โดยธรรมชาติแล้ว วัตถุบนท้องฟ้า เช่น ดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์นั้นจะอยู่นิ่งๆกับที่ แต่เพราะโลกหมุนรอบตัวเองต่างหาก จึงทำให้ดูเหมือนกับว่า ดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์เหล่านั้นกำลังเคลื่อนที่ไปด้วยนะ เอ๊ะผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเลยครับ ลุงช่วยอธิบายเพิ่มอีกสักนิดได้ไหมครับว่าการที่โลกหมุนรอบตัวเองเกี่ยวกับการเกิดทิศได้ยังไง การหมุนรอบตัวเองของโลกจะหมุนไปในทิศทางเดียวกันกับทิศทางที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ คือจะหมุนจากทิศตะวันตกไปสู่ทิศตะวันออก ทำให้คนที่อยู่บนโลกเห็นเหมือนกับว่าดวงอาทิตย์ที่ขึ้นจากทางด้านตะวันออกค่อยๆเคลื่อนที่ไปสู่ด้านตะวันตก ดังนั้นจึงมีการกำหนดให้ด้านที่คนบนโลกเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นเป็นทิศตะวันออก และด้านที่อยู่ตรงกันข้ามเป็นทิศตะวันตกนั่นเอง อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ เพราะว่าโลกหมุนรอบตัวเอง เราจึงเห็นดวงอาทิตย์มีการขึ้นและตก เราจึงนำตำแหน่งการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์มาเป็นตัวกำหนดทิศ นี่เด็กๆ รู้หรือเปล่าว่า นอกจากทิศตะวันออกและทิศตะวันตกแล้ว ยังมีทิศอื่นๆอีกนะ ลุงหมายถึงทิศเหนือกับทิศใต้ใช่หรือเปล่าครับ ใช่แล้ว เก่งมากมะขามป้อม ทิศหลักที่ถูกกำหนดไว้จะมีสี่ทิศด้วยกัน ได้แก่ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตก ลุงครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าทางไหนคือทิศเหนือ และทางไหนคือทิศใต้ครับ โอ้ไม่ยากเลยเจมส์ถ้าเรายืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านหลังของเราจะเป็นทิศตะวันตก ซึ่งทางด้านขวามือก็จะเป็นทิศใต้ และทางด้านซ้ายมือจะเป็นทิศเหนือ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ผมเข้าใจแล้วครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
นอกจากทิศหลักทั้ง4ทิศได้แก่ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตกแล้ว ยังมีทิศที่แตกย่อยออกไปอีก เช่น ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นต้น น้องๆ คะ เรามาพักทำกิจกรรมสนุกๆ กันหน่อยดีกว่านะคะ ให้น้องๆ นำทิศต่างๆ มาเติมในช่องว่างให้ตรงตามตำแหน่ง ถ้าน้องๆ พร้อมแล้ว ไปทำกิจกรรมได้เลยค่ะ